ปูค่ะ ปู ปูแล้วเอางัวมาล่ามค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าหกโมงเช้านะคะ อากาศเย็นค่ะ ก็ไม่มีลมนะคะ แต่ว่าเย็น เย็นจนต้องเอาเสื้อมาคลุมนะคะ เสื้อแขนยาวมาใส่คลุมค่ะ แล้วก็บักหมู ปวดฉี่ ปวดเยี่ยวนั่นล่ะ เพิ่นสะกิดเพิ่นเอิ้นนะ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้านางสิให้เบิ่งว่าเสื้อ หมู เสื้อตัวนี้ มาลูกมา มาทางนี้ มาทางนี้มา พุ่นน่ะ เบิ่งเสื้อครับ เสื้อตัวนี้จำได้ไหม แน่แน่จำได้ไหม คือไม่ได้ต้องมองเขาต้องดูเขาตลอดนะคะ เพราะว่าเขาเจออะไรเขาจะกินหมด จูงซื่อๆบ่ได้เดะต้องแนมนำเดะ กินเบิดทุกอย่างบ่รู้เรื่อง น่ะ น่ะ เมื่อวานเขาบ่ให้ลงติล่ะ <laughs> ฝนตกแต่เช้าเมื่อวานนะคะ ไปละ เมื่อคืนตัวลมๆนะคะ เมื่อคืน ไอ้หมูตัวลมๆ ป้อนยาแล้วก็เช็ดตัวค่ะ <laughs> เข้าห้องน้ำละ เมื่อคืนอัน เพิ่นคิงร้อนนะคะ หมูน้อย เวลาเราอุ้มเรารู้ไง ก่อนนอนก็ป้านางก็มาบดยานะคะ บดยาเป็นเม็ดอะ บดเป็นผงแล้วก็ป้อน ผสมน้ำแล้วก็ป้อนนะคะ ลดไข้ เพราะว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุที่แบบ เอ่อ เยื่อตานะคะ <coughs> ตา ตาแดงๆนั่นแหละค่ะ แต่ก็บ่ได้แดงแรงแต่ว่า เอ่อ มันก็สิแดงพอส่ำหนึ่งแต่ว่าก็รู้ว่าน้องก็เคืองนะ เคืองตานะคะ <coughs> เคืองตาค่ะ เคืองตา ก็เลย ป้อนยาแล้วก็เช็ดตัว ก็นอน สอดแจ้งมับ เราจะสังเกตรู้ว่าอาการเขาจะ อั่น สนุกสนานน่ะ จากขี้ดื้อขี้ดื้อ อั่น เป็น เป็นสะลึมสะลือน่ะค่ะ ไข้ เพิ่นคางแล้วแต่ไข้เพิ่นขึ้น <chuckles> ไข้ ไข้เพิ่นขึ้นนะคะ ไข้ขึ้น สังเกตอาการว่าเรา จะ จากเมื่อก่อนตอนแรกนะคะ ตอนแรกบ่ค่อยรู้เลยค่ะ บ่ค่อยรู้ ก็ตกใจก็ย้าน แต่ตอนนี้เราก็ เอ่อ พอเราชิน เราเจอแล้วเราก็ เออ ปรับเปลี่ยนวิธีดูแลนะคะ ไม่ต้องตกใจ ทุกอย่างก็คือตั้งสติก่อน อ๋อ อาการแบบนี้ก็คือน้องไข้ค่ะ น้องไข้แล้วล่ะ แบบเนี้ย จั่งซี้นะคะ ก็เช็ดตัว ป้อนยา คุณหมอให้มานะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็โอเค ตอนเช้าก็ดีขึ้นนะคะ ตอนเช้า สะกิดปลุกเรา ก็เลยพามาเยี่ยว
อืม มันดีกลางๆนั่นก็คือไปเช่น ไม่นายตัวดีก็มู่วัน
เบิ่งแต่ดม
เออ
ดมนั่นดมนี่
ดูครับอืม นี่เด้อ
เบิ่งเบิ่ง
มันนี่
อืม
ครับ
ดมนั่นดมนี่ เหมือนเครื่องดูดฝุ่น เบิ่งเสือครับค่ะ เสือครับ เสือตัวนั้นจำได้บ่ที่ว่าเพิ่นไปนอนไปพักอยู่บ้านป้านางเป็นอาทิตย์นะคะ ตอนเพิ่นไข้แรงแรง ตอนเพิ่นป่วยแรงแรงนะคะ ตอนนี้ครับแล้วค่ะ หมู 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 อ่ะ ทำตัวเป็นเครื่องดูดฝุ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดูกับมันป่าลาของเบียกับตัว มันมีติว อืมแน่
เมื่อวานก็รถ <coughs> ถมที่นะคะ ก็ ภารกิจถมที่นะคะ ก็ เสร็จสิ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ แต่ถมสานี่ยังค่ะ ถมสาเบิ่งก่อนว่ามื้อใดนะคะ แต่ถมที่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต้องค่อยๆเฮ็ดค่ะ แต่ แต่ก็คือสิบ่ ห่างกันโดนนะคะ หันมาอีกทีหนึ่งตะเว็นขึ้นละ ตอนเช้า เมื่อคืนอีหล่าเล่นอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ ธวัชบุรีนะคะ มื้อนี้น่าจะเป็น อำเภอคอนสวรรค์ ชัยภูมินะคะ งัวค่ะงัว ปู่เอางัวมาล่าม เอาบรรยากาศบ้านน้องให้ดูนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจครอบครัวอีหลานะคะ เมื่อคืนกะ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องก็คงจะ เคลียร์แล้วเนาะค่ะ เข้าใจ หมดแล้ว นะคะ งัวงัวงัว ว่า อันเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านน้องว่ามีอิหยังจั่งซี้นะคะ นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ก็คืออยู่หลังบ้านนี่ก็ถูก แล้วแต่ เอาเป็นว่า ความจริงก็คือความจริง <chuckles> ยืมคำผู้ลางคนมาใช้ก่อนค่ะ นะคะ ก็สบายใจได้ค่ะพ่อเอก ก็สมกับเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ ออกมา ชัดเจนนะคะ ทีมหลังบ้าน ทีมหลังบ้านก็เฮ็ดหน้า หน้าที่ปกตินะคะ อยู่ตรงนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสบายใจค่ะ ทำหน้าที่ของทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอเนาะ ป้านางว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เรื่องบัตรการกุศลอิหยังต่างๆ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสิจองก็ ฟ้าวเด้อค่ะ ก็ เอ่อ เหลือเวลาอีกแค่เท่าไหร่นะ เหลือเวลาอีกแค่สิบ สิบกว่ามื้อค่ะ ถึงซาวมื้อบ่ ถึงยี่สิบมื้อบ่
คือไงตอนนี้มันดูไม่เหมือนเลย
นะคะ
อย่างที่ติดตามผมเดี๋ยวเป็นเรื่องความเองเป็นเรื่องนะครับ วันนี้ไป
ทุกที่อยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งมีปัญหาหมดนะคะ
เช้าวัน
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องปรับ เราก็ต้องเข้าใจกับปัญหา
ป้านางไปบ้านน้อง
แล้วก็ค่อยๆแก้ตามที่
นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน
บอกไว้นะคะว่า ปัญหาทุกอย่างมีทางออก
เปรียบติดตามเจอกันเลยนะครับ
นะคะ
เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ก็ให้จอมสนนี้แหละ
แบบบักหมู
ผมไม่คลิปหน้าครับสวัสดี
<laughs> บักหมูบ่ได้แล่น ถ้าอาบัง อาบังตื่นยัง
อืมไปไม่รอดหรอกครับ ส่วนที่ตาย ปวดเดียวก็ปวดนะ
กดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะ บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านแหน่ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ